สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับวันนี้คือวันตรุษจีนซินเจียยูเอซินนี้หวดใช้นะครับผมวันนี้เรามาเจอกันในวันตรุษจีนก็จะขอเล่าอะไรที่เกี่ยวกับฟาร์มเห็ดให้เพื่อนๆฟังนะครับฟาร์มเห็ดบางฟาร์มเนี่ยอย่างที่ขึ้นไปแล้วนะครับที่หัวข้อที่จะคุยวันนี้ก็คือว่าบางฟาร์มเนี่ยเขาทำงานแค่หนึ่งเดือนนะครับ แต่ว่ามีรายได้เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งปีนะฮะแต่กับอีกหลายๆคนนะฮะที่ลองทำฟาร์มเห็ดแล้วนะครับแต่ว่าทำไมถึงทำไม่ได้เหมือนเหมือนกับคนอื่นนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้นะฮะ ก่อนที่ผมจะมาทำฟาร์มเห็ดนะครับ ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าผมเนี่ยผ่านอะไรมามั่งนะฮะจนกว่าจะถึงจุดที่มันประสบความสำเร็จในทุกๆวันนี้นะฮะ ผมไปเรียนนะฮะไป อบรมตามที่ต่างๆมากมายเลยนะครับอ่าเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือใบ วุฒิบัตรที่ผมไปเรียนมาเนี่ยอันนี้เรียนไอติมนะฮะที่มติชนนะอันนี้เรียนขาหมูที่มติชนนะครับอันนี้เรียนลอดช่องนะครับอันนี้เรียนกะหรี่ปั๊บอ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ซาลาเปาขนมจีบอ่านี่ที่คมชัดลึกนะฮะแล้วก็อันนี้เป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบอันนี้ อ่ากาแฟอ่ากาแฟโบราณอ่า อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอ่าอันนี้ผัดไทยหอยทอดอ่าอันนี้พวกลูกชิ้นหมูแหนมเนี่ยครับอันนี้เป็น โจ๊กนะครับอ่าโจ๊กอันนี้เป็นข้าวหมูทอดอ่าตับทอดกระเทียมเจ๊จงเปิดสอนเจ๊จงนะครับอาจจะเคยรู้จักอยู่นะครับอ่าอันนี้ผ้าม่านก็มีนะครับอ่าเกี่ยวกับพวกกระจกอลูมิเนียมก็มีนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่า ชีวิตคนเรานั้นนะครับแต่ละคนเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่าให้ใครเขาฟังว่าเราผ่านอะไรมาบ้างนะฮะ ผมคนหนึ่งนะครับก็เป็นคนที่เรียนรู้มากนะครับเรียนรู้หลายอย่างเสาะแสวงหาโอกาสให้ตัวเองนะฮะมีที่ไหนเปิดสอนก็พยายามที่จะไปโรงเรียนก็หวังว่าสิ่งที่เรียนมาเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือว่าครอบครัวของเราดีขึ้นนั่นเองนะครับแต่ในการเรียนรู้ต่างๆนะครับอย่างที่รู้ๆกันอยู่มันก็ต้องใช้จ่ายเงินนะฮะอย่างเมื่อกี้ที่ผมให้เพื่อนๆดูไปเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินแล้วนะครับคอร์สหนึ่งพันหกก็มี สองพัน ก็มี สามพัน ก็มี ทั้งหมดเนี่ยที่แบบมีใบประกาศเนี่ยรวมๆแล้วนะครับก็ร่วม สองหมื่น กว่าบาทแล้วแล้วก็ยังไปเรียนแบบที่ยังไม่มีใบประกาศอีกก็อีกหลายตังค์นะฮะ ถามว่าเสียดายไหม มันก็เสียดายเงินอยู่นะครับแต่ว่า เพื่อเราไม่รู้ครับว่าสิ่งไหนที่เรา จะได้นำมาประกอบอาชีพและเลี้ยงครอบครัวได้นะฮะมันก็เลยจะต้อง ลองมันลองมันทุกอย่างนะฮะ บางอย่างที่เราลองนะครับมันก็มีทั้งใช่บ้างไม่ใช่บ้างนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ของคุณนะครับว่าหลังเรียนจบเนี่ยคุณจะเอาสิ่งที่คุณเรียนรู้เนี่ยไปปฏิบัติได้ไหมนะครับหรือว่าคุณจะปล่อยมันทิ้งไปนะฮะไอสิ่งที่ผมเรียนมาทั้งหลายแหล่ที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งนะครับผมได้เอามาทำนะอย่างขายก๋วยเตี๋ยวมะละขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะละเอยนะครับขายข้าวขาหมูเอยข้าวหมูแดงขายไอติมเอ่อมีอะไรอีกล่ะขายกาแฟขายขนมกะหรี่ปั๊บแต่จริงๆทั้งหมดสิบกว่าอย่างที่เรียนมานะครับมีจริงๆที่ผมเอามาใช้ได้จริงๆก็คือขายกะหรี่ปั๊บซึ่งขายอยู่จนทุกวันนี้นะครับคือ สามารถสร้างเป็นรายได้ได้นะฮะโดยที่ลงทุนไม่มากแล้วก็ให้ผลตอบแทนดีนะฮะ นี่เป็นผลจากการเรียนโดยที่เราไม่มีเป้าหมายชัดเจนนะฮะ หากว่าคุณเรียนสิ่งต่างๆพวกนี้นะครับโดยที่ไม่มีเป้าหมายนะครับขอแนะนำว่า คุณอย่าเพิ่งไปเรียนรู้นะฮะเพราะว่าพลังของทุกคนเนี่ยมีไม่เท่ากันนะเหมือนผมที่ผ่านมาเนี่ยเรียนรู้ทุกอย่างเลยนะครับคุณควรตั้งเป้าหมายแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่คุณอยาก จะทำจริงๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าการเรียนรู้ทุกอย่างเนี่ย เท่ากับว่าเราต้องใช้จ่ายเงินอย่างเยอะแล้วก็ได้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์บ้างเป็นประโยชน์บ้างนะแต่ถ้าคุณโฟกัสไปในสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆนะฮะแล้วก็มุ่งไปเลยนะผมเชื่อว่ามันจะสำเร็จได้แน่นอนเหมือนกับการเพาะเห็ดเนี่ยแหละครับคุณถ้าคุณสนใจนะครับคุณอยากจะเรียนคุณต้องโฟกัสไปให้ชัดเจนนะฮะอย่าไป เอาเป็นกระแสหรือว่า อย่าทำแบบว่าเห็นว่ามันพอจะมีรายได้เป็นอาชีพเสริมมันไม่ตอบโจทย์หรอกครับ มันมีแต่คุณจะต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าใครนะฮะที่เหมาะที่จะประกอบอาชีพเพาะเห็ดนะฮะ ลองเอาแนวทางนี้นะครับไปลองประเมินตัวเองดูนะครับว่า ข้อต่างๆเหล่านี้นะครับมันใช่ตัวเราไหมถ้ามันใช่นะครับจงตั้งเป้าหมายแบบให้ชัดเจนไปเลยว่าเออเราจะทำเนี่ยเราจะทำจริงๆแล้วเพราะเหตุเนี่ยเราประเมินตัวเองแล้วเราคิดว่ามันไปได้นะฮะเดี๋ยวผมจะ สรุปให้ฟังนะครับจากที่ผมได้ลองสังเกตดูนะครับคนที่ได้มาเรียนกับผมเนี่ยมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จก็มีนะฮะคนที่เรียนไปแล้วไปไม่รอดก็มี แล้วคนที่เรียนไปแล้วไม่ลงมือทำอะไรเลยก็มีนะฮะเดี๋ยวผมจะยกเคสตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปคิดนะครับว่าเพราะเหตุใดนะครับทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จนะครับผม คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยผมมองว่าเขามองว่าอาชีพเพาะเห็ดเนี่ยนะครับเป็นงานที่ต้องจริงจังนะครับเป็นอาชีพที่ต้องศึกษาเรียนรู้อยู่เสมอนะฮะหมั่นฝึกฝน ลงมือทำอย่างเข้มข้นนะฮะไม่แพ้อาชีพอื่นๆเลยครับถ้าเราเปรียบไปนะครับกับเรื่องของการขับรถเนี่ย มันแบ่งออกมาได้ทั้งหมดสี่ระดับนะครับคือหนึ่งขับได้นะฮะขับได้ขับเป็นขับเข้าใจขับชำนาญนะฮะคนที่ทำเห็ดก็เหมือนกันครับบางคนก็ทำได้ ทำเป็นนะฮะทำแล้วเข้าใจนะฮะบางคนก็ทำจนชำนาญนะฮะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะครับเราจะต้องเป็นอย่างสุดท้ายครับคือทำจนชำนาญนะครับผมถ้าเราแค่ขับได้กับขับเป็นนะครับบอกเลยว่ามันไปไม่รอดครับจริงๆแล้วถ้าเราขับเข้าใจนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะขับจนชำนาญนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งที่ผมมองว่า คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามองอย่างนี้นะครับว่าอาชีพเพาะเห็ดก็จำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้ไม่แตกต่างกับอาชีพอื่นๆเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับมักจะคอยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับผม คอยอัปเดตข้อมูลใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับทั้งในทางทฤษฎีและทางปฏิบัตินะครับเพื่อให้ผลงานที่ได้นะครับออกมาดีอย่างสม่ำเสมอนะครับ ข้อที่สามนะครับเขามักจะคิดถึงเรื่องงานอยู่ตลอดเวลานะครับรู้ถึงแผนงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็วางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับฤดูต่างๆได้ดีนะฮะและมีวินัยนะครับทำตามแผนอย่างสม่ำเสมอมองเห็นทุกอย่างเป็นโอกาสนั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อที่สี่ก็คือเลือกเห็ดที่จะเพาะอย่างชัดเจนนะครับเช่นเราจะทำเห็ดอะไรเนี่ยเราต้องเลือกให้ชัดเจนไปเลยนะครับเช่นเห็ดนางฟ้าเห็ดขอนนะฮะหรือเห็ดนางรมเทาเป็นต้นนะครับซึ่งการจะเลือกเห็ดให้ชัดเจนได้เนี่ยเราก็ต้องมองถึงในพื้นที่ของเรานะครับเขามีความนิยมบริโภคเห็ดอะไรนะฮะเป็นจำนวนมากน้อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนนะครับมีความชอบที่แตกต่างกันนะฮะพื้นที่บางพื้นที่ก็ไม่ชอบเห็ดตัวนี้บางพื้นที่ก็ชอบเห็ดตัวนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าเราเลือกนะครับเราควร เลือกให้ชัดเจนไปเลย สมมติว่าเราจะทำแต่นางฟ้าภูฐานนะครับ เราก็เลือกเห็ดนางฟ้าภูฐานไปเลยนะ หรือเราจะทำเห็ดแบบผสมผสาน เราก็เลือกมาสัก สองสาม ตัวนะฮะ เพื่อให้มันเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศหรือพื้นที่นั้นๆ เพราะว่าถ้าเราไม่เลือกเราทำทุกอย่างนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเสียก็คือ หนึ่ง ต้นทุนนะครับ ต้นทุนของต้นทุนวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมานะฮะ อย่างเช่นว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำเห็ดนางฟ้า แล้วก็อยากจะทำเห็ดฟางด้วย เพราะว่าเห็ดฟางราคาดีนะ มีคนชอบกิน แต่เห็ดฟางกับเห็ดนางฟ้าเนี่ยมันมีวิธีการปฏิบัติที่การเลี้ยงดูที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ การชอบอากาศก็ไม่เหมือนกัน การทำลักษณะโรงเรือนก็ไม่เหมือนกัน วัสดุต่างๆที่นำมาใช้ก็ยังไม่เหมือนกันนะ บางคนบอกเฮ้ยตอนนี้เห็ดคนน้อยกำลังมีกระแสกำลังขายดิบขายดีคนเพาะกันนะฮะ สักพักเดียวกระแสต่างๆมันมาแล้วก็ไปครับ เดี๋ยวมันก็ซานะฮะ เพราะฉะนั้นการทำอะไรอย่าทำตามกระแส เราควรจะชัดเจนในแนวทางของเรานะฮะ เพื่อที่จะไม่หลงทาง ถ้าหลงทางเมื่อไหร่นะครับ หนึ่งทั้งต้นทุนทั้งเวลาที่คุณเสียไป เวลาก็คือเงินตานะครับ มันมีมูลค่าของมันนะฮะ ถ้าคุณเสียเวลาก็เท่ากับเสียเงินตาไปด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ควรเลือกเหตุให้ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เมื่อเราเจอกับปัญหาต่างๆนะครับ เราก็ไม่ควรจะจมอยู่กับปัญหาเหล่านั้นเป็นเวลานานๆนะครับ เราควรจะรู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ แล้วเราก็เริ่มหาหนทางแก้ทันทีนะครับ เราไม่ควรที่จะเสียเวลาไปนอยไปเออทำไมโชคชะตาฉันทำไมมันแย่อย่างนี้ทำไมปีนี้ทำไมมันมีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามานะ เราอย่าไปเสียเวลาครับ น้ำมันมีขึ้นมันก็มีลงนะครับ เดี๋ยวสักวันมันก็ต้องดีขึ้นนะฮะ เราอย่าไปมัวแต่นอยอยู่นะฮะ นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราจะต้องปรับตัวนะครับ ปรับให้เร็วนะฮะ เพราะว่างานเห็ดเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ทุกคน ต้องทำออกมาแล้วมันต้องมีนะครับปัญหาไม่มีใครหรอกที่ว่าราบรื่นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จำเป็นที่สุดเลยคือต้องแก้ปัญหาต้องรู้ปัญหาให้เร็วแล้วก็รีบแก้ไขนะครับ คนที่ทำเห็ดนะครับส่วนมากนะครับก็มักจะเจอปัญหาต่างๆสารพัดนะครับผมแต่ว่าทำไมเขายังคงอดทนนะครับแล้วก็ยังคงทำอยู่อย่างอดทนนะครับนั่นเพราะว่าคนทำเห็ดที่ผ่านพวกนี้ไปได้นะครับคือเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ เป้าหมายที่ชัดเจนคืออะไรครับเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือเป้าหมายคือสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับหรือสิ่งที่คุณอยากจะเป็นนะฮะอย่างเช่นคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณอยากจะทำให้ครอบครัวของคุณนะครับมีความสุขแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนี่คือเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะ ดังนั้นมันจะมีเวลาเดียวเท่านั้นนะครับที่คุณจะเจอปัญหาและอุปสรรคนั่นก็คือนะครับ เวลาที่คุณละสายตาจากเป้าหมายนะฮะข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้นะครับคุณต้องมองความสำเร็จให้ใหญ่เข้าไว้นะฮะไม่ต้องไปกังวลเรื่องเล็กๆน้อยๆระหว่างทางนะฮะอย่ามีข้อแม้นะฮะบางคนบอกว่าเฮ้ยผมยังไม่มีเวลานะผมยังต้องทำงานเราต้องเลี้ยงลูกเล็กเอ่อคนรอบตัวไม่เข้าใจเรานะฮะสุดท้ายนะครับคุณก็ทิ้งเป้าหมายเอาไว้ข้างหลังนะครับไม่ได้ลงมือทำอะไรอีกต่อไปนะฮะนี่ก็คือเป็น หลายๆข้อที่ผมสรุปออกมาให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าทำไมนะครับบางคนเนี่ย บางคนทำแล้วถึงได้ บางคนทำแล้วก็ไม่สำเร็จนะฮะนี่คือคือสิ่งที่คนเขาทำแล้วสำเร็จเขามองเขาจะมองกันแบบนี้นะฮะ ลองเอาข้อคิดเหล่านี้นะครับลองเอาไปปรับดูนะฮะใครที่ยังไม่สำเร็จผมแนะนำว่าคุณนะครับต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่สเปะสปะเหมือนผมเมื่อสมัยก่อนนะฮะเอามันทุกอย่างเรียนมันทุกสิ่งนะครับคิดว่ามันต้องเจอสักอย่างนะฮะแต่เรียนรู้ไปสิบ ยี่สิบอย่างได้มาอย่างเดียวมันก็ไม่คุ้มเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณโฟกัสไปเลยครับคุณอยากทำเห็ดคุณก็เรียนรู้แต่เรื่องเห็ดนะครับคุณหมั่นศึกษาหมั่นหาอาจารย์หมั่นหาความรู้นะครับ ลงมือทำเอาความรู้ที่ได้ไปปฏิบัตินะผมรับรองว่าไม่นานครับคุณก็จะเป็นคนที่ขับเข้าใจและก็ขับชำนาญนะครับจากคนที่เคยแค่ขับได้ขับเป็นนะฮะคุณจะต้องประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้อย่างแน่นอนนะฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ช่วยให้คุณลองเลือกนะฮะลองตัดสินใจนะฮะว่าคุณเนี่ยมีคุณสมบัติเราเหล่านี้หรือไม่คุณสมบัติของคนที่ทำฟาร์มเห็ดแล้วประสบความสำเร็จนะฮะก็ลองไปปรับไปดูไปหาข้อที่มัน เหมาะสมกับเรานะฮะแล้วก็ลองปรับใช้ดูนะฮะผมคิดว่าไม่นานครับประสบความสำเร็จแน่นอนคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับก็ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์รบกวนกดให้ด้วยนะครับใครที่ชอบหรืออยากจะ ซื้อสินค้ากับทางเราอยากจะอุดหนุนช่องนะครับก็มีลิงก์อยู่ข้างล่างนี้หรือเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยมันจะมีพวกอุปกรณ์เพาะเห็ดเพิ่มเข้ามานะครับใครอยากได้อะไรก็ โทรสอบถามได้นะครับบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยเก็บเงินปลายทางนะครับโอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ